ตอนนี้แอปจะค่อยๆเกลาออกนะคะ แอปจะใช้องศานี้นะ แล้วก็ดูปลายมีดค่ะ เห็นปลายมีดแอปเนาะ อยู่ตรงร่องนี้ แล้วก็ ค่อยๆหมุนค่ะ ค่อยๆหมุนสบู่นะคะ โดยที่ มือข้างขวา อกกับองศามือข้างซ้ายนะคะ จะเท่าเดิม ไม่เปลี่ยน แต่ว่าค่อยๆหมุน สบู่ค่ะ ตรงไหนที่เป็นร่องลึกนะคะ ก็ดันมีดเข้าไป เสร็จแล้ว หัวแม่มือซ้ายนะคะ แตะไว้เนาะ แล้วก็ค่อยๆเอาออก แอปจะใช้กลีบโค้ง โค้งหยักสองฝั่งจิกปลายแหลมนะคะ เริ่มเลยค่ะ ปักปลายมีดเข้าไป โค้ง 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 ลากจิกแหลมมา แล้วก็ 1 2 3 4 สองฝั่งเท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ จิกโค้ง 1 2 3 4 ลากขึ้นมา 2 3 4 หมุนใหม่นะคะ 1 2 3 ลากจิกแหลม 3 4